ในพื้นที่ช่วยพื้นที่ยังไงได้บ้างครับ
อ่าพื้นพื้นพื้นฐานนะครับ จริงๆต้องต้องบอกว่า ตัวตัวเมืองแม่จันเป็นอันหนึ่งที่ได้รับประโยชน์จากการใช้ตัว โทรมาตรขนาดเล็กที่ทางทีมของ มช ติดตั้ง ตัวแม่จันเองเนี่ยเราเริ่มใช้ตั้งแต่รุ่นรุ่นหนึ่งเลย ซึ่งซึ่งต้องบอกว่า พอพอใช้ปุ๊บเนี่ย กระบวนการทั้งหมด อ่าวิธีการทำงานชุมชนทุกอย่างเขาเขาเขามองข้อมูลให้เรา เรามองด้วย แล้วเราเข้าใจลักษณะของมวลน้ำหรือว่าภัยที่จะมาก่อน คือคือต้องบอกว่าจุดแรกที่ห่างจากตัวตัวเมืองเนี่ยชั่วโมงเนี่ย ทำให้เราสามารถป้องกันเนี่ย ลดความเสียหาย ที่เกิดพื้นที่ได้ค่อนข้าง ค่อนข้างจะรวดเร็ว แล้วก็ตัดสินใจให้เราสามารถที่จะบอกว่า จะมีน้ำเติมไม่เติม จะต้องบริหารยังไงในช่วงเวลาที่เกิดเหตุด้วย แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยมันก็จะมีการเฝ้าระวัง ซึ่งซึ่งซึ่งบอกว่าถ้าเกิดไม่มีพวกข้อมูลพวกนี้ครับ การบริหารงานการวางแผนทุกอย่างยาก
อืม
ยากมากที่ที่จะทำให้บอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในในจังหวะเวลาตรงนั้นนะครับ
สถานีอยู่กับพื้นที่มานานหรือยังครับแล้วดูแลรักษายังไงครับ
โอ้เกินสิบปีครับ
อืม
ตั้งแต่ผมถึงบอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ตั้งแต่อาจารย์ภาคเข้ามาครั้งแรกที่คุยเนี่ยก่อนปีห้าห้า ช่วงช่วงก่อนปีห้าห้าเนี่ย เริ่ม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 คุยแล้วเราก็ใช้งานตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นนะจนถึงปีเนี่ยหกเจ็ด
ครับ
ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าสิบกว่าปีเนี่ย เราก็เรียนรู้ ในตัวเราด้วยในชุมชนด้วย ซึ่งซึ่งต้องบอกว่า ไอ้โกโก้บอร์ดอะ รุ่นแรกมันยังอยู่จนเทคโนโลยีมันเปลี่ยนผ่านไปไม่รู้กี่รุ่น
อืม อืม
แต่หัวใจมันอะก็คือคนพื้นที่
อืม
ที่ดูแลรักษา ก็คือทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าอุปกรณ์ที่มีอะไม่สำคัญเท่ากับคน แล้วคนในพื้นที่ต้องมีใจที่บอกว่าไปใช้ข้อมูลแล้วก็ดูแลรักษาที่มันมีของ ซึ่งซึ่งมองว่าไอ้พวกนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ที่บอกว่าพื้นที่พวกผมอะปลอดภัยในบางบางจุดบางเรื่องแล้วสามารถบริหารจัดการใน ข้อมูลทุกอย่างกับการวางแผนในการกู้ในการป้องกันเนี่ยได้ค่อนข้างดีมาก
ครับกะว่าจะใช้ข้อมูลตรงนี้ไปพัฒนาเมืองหรือว่ามีแนวโน้มในอนาคตจะทำอะไรต่อครับ
จริงผมมองว่า มันมันเป็นประโยชน์สำหรับ พื้นที่ ข้อมูลเนี่ยมันมันมันแปลได้หลายเรื่องซึ่งซึ่งบอกว่าเวลาเราดูข้อมูล มันมองเห็นแล้วมันอ่านได้ แล้วแล้วมันเป็นเรื่องง่ายนะครับสำหรับชุมชนเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งบอกว่าทางทีมบอกว่าออกเป็นกราฟให้เราดูเนี่ยเราเห็นมวลน้ำ ในแต่ละรอบที่มา แล้วแล้วอย่างอย่างรอบล่าสุด มวลน้ำมันไม่ปกติ ซึ่งซึ่งมันก็อ่านได้เหมือนกันว่ามันไม่ปกติจากเดิมที่เคยเป็นซึ่งซึ่งบอกว่า มันง่ายมากในการที่ที่ที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีชุดความรู้ในเรื่องของ ข้อมูลที่แบบลึกซึ้งอะไรเนี่ยครับแต่แต่มองเป็นข้อมูลง่ายๆที่ทุกคนที่ใครมองเห็นก็สามารถจะแปลหรือว่าอ่านออกได้
ครับ
ผมมองว่าจริงๆด้วยความง่ายของเทคโนโลยีแล้วมันถูกแปลออกมาง่ายๆอย่างเงี้ยครับ มันเป็นประโยชน์สำหรับพื้นที่ทุกพื้นที่
ครับอยากบอกอะไรกับพื้นที่อื่นๆครับที่รับน้ำท่วมใน วิกฤตครั้งนี้ครับ
ก็ ผมมองว่าถือว่าเป็นบทเรียน นะครับมองมองเป็นโอกาสที่ที่เราจะเห็นพื้นที่กับภัยพิบัติที่เกิดซึ่งซึ่งเรื่องพวกเนี้ย อ่า มันมีปัญหา แต่ปัญหาผมมองว่ามันต้องถูกแก้ด้วยด้วยคน ด้วยพื้นที่
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องของโอกาส
ครับ
กับเราเห็นบอกว่าบางพื้นที่ที่เป็นประสบเนี่ย
อืม
วิธีการใช้ชีวิตวิธีการวางแผนแม้แต่วิธีการออกแบบ
อืม
ในการจะใช้ชีวิตกับมันผมมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องพวกนี้
ครับ
เราเราบอกว่ามันไม่ใช่บอกว่าท่วมแล้วมันอยู่ไม่ได้ผมบอกว่าท่วมแล้วอยู่ได้
อืม ครับ
เราจะอยู่ยังไงกับมันแค่นั้นเอง
ครับ ขอบคุณมากๆครับพี่แดงครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับอันนี้คือเทศบาลตำบลแม่จันนะครับขอบคุณแล้วก็ขอบคุณน้องๆทีมวิศวะข้างหลังนะครับวันนี้เข้ามาฟื้นฟูกู้ภัยนะครับรวมใจจากทางมชครับขอบคุณพี่แดงครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณกับพี่นายกครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ